สวัสดีครับผมนายณัฐชกรไพลิน
สวัสดีค่ะ และดิฉันนางสาวณัฐพรขานเกตค่ะ
พวกเราสองคนตำแหน่งทูตสงกรานต์ของจังหวัดร้อยเอ็ดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ วันนี้พวกเราสองคนอยากจะขอมาเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์ม่วนซื่นเมืองเกินร้อยของจังหวัดร้อยเอ็ด และช่วยเชียร์ช่วยโหวตช่วยเป็นกำลังใจให้ Boy and Girl Season สอง หรือทูตสงกรานต์ของจังหวัดร้อยเอ็ดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ด้วยนะครับ
อีกทั้งพวกเราจะได้พบกับเหล่าดาราศิลปินอีกมากมาย และที่สำคัญนะคะ คือมีกิจกรรมสนุกๆ คือปาร์ตี้โฟมให้พวกเราได้ร่วมสนุกสนานกันค่ะ อย่าลืมนะคะ
สงกรานต์ม่วนซื่นเมืองเกินร้อย
สงกรานต์ม่วนซื่นเมืองเกินร้อย